2 ก็จะคู่กับ y ที่เป็นเท่าไหร่คะ y เท่ากับ 4 แล้วก็ถ้า x เป็น 3 ก็คู่กับ y ที่เป็นอะไรในนี้มีไหมคะ ค่า y ที่ทำให้ y ส่วน 2 เท่ากับ 3 ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า x เป็น 3 ไม่ได้ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็จะเป็นเซตของคู่อันดับ 1 2 และ 2 4 เข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูประเด็นหนึ่งของความสัมพันธ์ที่นักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจให้ดีเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่จะ เป็นความเชื่อมโยงที่จะ นำไปเรียนรู้ในเรื่องต่อไปก็คือในเรื่องของกราฟของความสัมพันธ์ inverse ของความสัมพันธ์ แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันนะคะ ที่จะเรียนในเนื้อหาต่อไปนะคะ เรื่องสำคัญที่ครูกล่าวถึงนี้ก็คือเรื่องของโดเมนและ range ของความสัมพันธ์นะคะ บทนิยามของโดเมนและ range ของความสัมพันธ์นะคะ ก็คือโดเมนของความสัมพันธ์ R เป็นเซตของสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับในความสัมพันธ์นะคะ และสำหรับ range ของความสัมพันธ์ R ก็คือเซตของสมาชิกตัวหลัง ของคู่อันดับในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ที่ เรากล่าวถึงสักครู่นี้นะคะ ก็จะได้ว่า ความสัมพันธ์ R นี้นะคะ มีโดเมนเป็นเซตของ อะไรคะเซตของสมาชิกตัวหน้าก็คือ 1 และ 2และก็ range ของความสัมพันธ์นี้ก็คือเซตของสมาชิกตัวหลัง ของคู่อันดับในความสัมพันธ์ก็คือเซตของ 2 และ 4 ซึ่งเราจะได้ว่าโดเมน เซตของ 1 และ 2 ก็เป็นสับเซตของอะไรคะ เป็นสับเซตของ A นะคะ แล้วก็ range เซตของ 2 4 ก็เป็นสับเซตของ B เมื่อความสัมพันธ์ R นี้เป็นความสัมพันธ์จากเซต A ไปเซต B นะคะ เป็นความสัมพันธ์ จากเซต A ในเซต B ถ้าหากเป็น ความสัมพันธ์ที่เราสามารถแจกแจงสมาชิกได้อย่างง่ายแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถบอกโดเมนและ range ได้ง่าย แต่ถ้าหากเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปของ จำนวนจริงที่เราไม่สามารถที่จะแจกแจงสมาชิกอย่างง่ายแบบนี้ได้นะคะ นักศึกษาก็จะต้องใช้ความเข้าใจในเรื่องของความหมายของโดเมน แล้วก็ความหมายของ range นะคะ แล้วก็รวมถึงการเชื่อมโยงกับความรู้ในเรื่องของ ระบบจำนวนจริงนะคะ พิชคณิตของจำนวนจริงเนี่ยมาใช้แก้ปัญหาเพื่อที่จะหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์ค่ะ สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ จงหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ R ซึ่งเป็นเซตของคู่อันดับ x y ที่อยู่ใน R cross R โดยที่ y เท่ากับ 2x บวก 1สำหรับความสัมพันธ์ y เท่ากับ 2x บวก 1 นี้นะคะ เราทราบแล้วว่าความสัมพันธ์นี้ก็คือความสัมพันธ์เชิงเส้นนะคะ เขียนกราฟได้เป็น ยังไงคะ เป็นสมการเส้นตรงใช่ไหมคะ ลองมา ดูค่าของ x และ y นะคะว่า สมมติว่าถ้าหาก x เป็น 0 y จะเป็นเท่าไหร่คะ ลองสมมติค่า x ค่า y มา พิจารณานะคะ ถ้า x เป็น 0 y ก็จะเท่ากับ2คูณ0บวก1ได้1นะคะ หรือถ้าหากเราแทนค่า x ด้วยลบ1 y ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ2คูณลบ1ได้ แล้วก็บวก1ได้ ลบ1ใช่ไหมคะ และถ้าลองแทนค่า x เป็นบวก1บ้างล่ะคะ2คูณ1บวก1ได้3ก็ลองมาเขียนกราฟดูนะคะ เพื่อที่จะดูว่าค่าของ x และ y จะเป็นอย่างไร ลองเขียนกราฟในระบบแกนพิกัดฉากดูนะคะ จะได้ว่า ถ้า x เป็น 0 จะจับคู่กับ y เป็น 1แล้วก็ x เป็นลบ1จะจับคู่กับ y เป็นลบ1อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้า x เป็น 1 จับคู่กับ y เป็น 3 y เป็น 3 ต้องประมาณนี้นะคะ จุดนี้ แล้วก็ลากเส้น ผ่าน จำนวนจริงทั้งหลายที่สอดคล้องกับสมการ y เท่ากับ 2x บวก 1 จะเห็นว่าถ้าเราดูจากกราฟนี้นะคะ จะได้ว่า x ก็มีสิทธิ์เป็นได้ทั้งจำนวนลบ แล้วก็ทั้ง0แล้วก็ทั้งจำนวนบวกใช่ไหมคะ นั่นก็คือ x จะเป็นได้ทุกค่าของจำนวนจริง แล้วก็สำหรับค่า y y เป็น 0 ก็ได้ในกราฟนี้นะคะ เป็นจำนวนลบก็ได้ หรือเป็นจำนวนบวกก็ได้ นั่นก็คือ y ก็สามารถเป็นได้ทุกค่าของจำนวนจริง เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าโดเมนของความสัมพันธ์นี้นะคะ โดเมนของความสัมพันธ์ R ซึ่งเป็นเซตของคู่อันดับ x y ที่อยู่ใน R cross R โดยที่ y เท่ากับ 2x บวก 1 นั่นก็คือเซตของจำนวนจริง แล้วก็ range ของความสัมพันธ์ R นี่ก็คือ y เป็นได้ทุกค่าของจำนวนจริง ตัวอย่างต่อไปนะคะ ถ้ากำหนดว่าความสัมพันธ์ R คือเซตของคู่อันดับ x y ที่อยู่ใน R cross R โดยที่ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ในตัวอย่างที่แล้วครูใช้กราฟของ สมการเชิงเส้นนะคะมาช่วยในการพิจารณาสำหรับตัวอย่างนี้เราลองใช้ บทนิยามของค่าสมบูรณ์นะคะลองใช้บทนิยามของค่าสมบูรณ์มาพิจารณาดูว่า ค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ยมีความหมายว่า เป็นอะไรคะ อาจจะเป็น x เมื่อ x มากกว่า 0 แล้วก็จะเป็น 0 เมื่อ x เท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นลบ x เมื่อ x น้อยกว่า 0 ครูยกตัวอย่างบทนิยามแบบนี้นักศึกษาอาจจะ ดูแล้วเข้าใจยากนะคะอย่างเช่นค่าสมบูรณ์ของ 3 เป็นเท่าไหร่คะ จะเป็นตัวมันเองนะคะเพราะว่า 3 มากกว่า 0 ค่าสมบูรณ์ของ 0 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 0 และค่าสมบูรณ์ของลบ 3 เป็นเท่าไหร่ลบ 3 เป็นจำนวนที่น้อยกว่า 0 เพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของลบ 3 เราจะใช้ นิยามว่าลบ x ก็คือลบของลบ 3 ลบของลบ 3 เท่ากับบวก 3 เป็นอันว่าผลลัพธ์ของค่าสมบูรณ์ของจำนวนจริงนั้นจะ เป็นจำนวนลบไหมคะ ก็ไม่เป็นใช่ไหมคะจะเป็นจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ 0 จากความสัมพันธ์ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x นะคะ เราจะพิจารณาได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ x จะหาค่าได้เสมอ และก็มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 ทุกค่าของ x ที่เป็นจำนวนจริง ดังนั้นถ้าเราจะหาโดเมน พิจารณาโดเมน พิจารณาโดเมนของความสัมพันธ์ ก็คือ ดูว่าเซตของ x เนี่ย x จะเป็นอะไรได้บ้างจึงจะหาค่า y มาจับคู่ได้นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า x เป็นจำนวนจริงใดๆก็จะสามารถหาค่าสมบูรณ์ของ x ได้ทั้งนั้นใช่ไหมคะ ค่าสมบูรณ์ของ x มากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอทุกค่าของ x ที่เป็นจำนวนจริงดังนั้นเนี่ยเราจะได้ว่าโดเมนของความสัมพันธ์ R ก็คือเซตของจำนวนจริง เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริงนะคะเป็นสมาชิกของจำนวนจริง ไม่ว่าจะแทนค่า x ด้วยค่าใดก็ตามนะคะจะสามารถหาค่าสมบูรณ์ของ x ได้เสมอก็คือหาค่า y มาจับคู่กับ x ได้เสมอ แล้วก็สำหรับการพิจารณา range ของความสัมพันธ์ การพิจารณา range ของความสัมพันธ์เนี่ยก็คือดูผลลัพธ์ของ y ใช่ไหมคะว่าค่าสมบูรณ์